สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนพระคัมภีร์นะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องน้ำท่วมโลกนะคะ พระคำที่ครูนำมาฝากวันนี้คือสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อสองนะคะ เมื่อคนทำชั่วเข้ามาหาข้าพเจ้า เพื่อจะกินเนื้อข้าพเจ้า คือปฏิปักษ์และคู่อริของข้าพเจ้า เขาจะสะดุดและล้มลงนะคะ จากที่เราได้เรียน เรื่องอาดัมกับอีวาไปแล้วนะคะ ตอนที่อาดัมได้ได้มีลูกสองคนคือ คาอินกับอาเบลนะคะ ที่คาอินฆ่าคาเบลตายไปแล้ว จากนั้นก็คาอินก็ได้ซัดเซพเนจรออก จากพื้นที่ที่ตัวเองดำรงชีวิตอยู่ จากนั้นอาดัมก็มีลูก ขึ้นมาอีกคนนะคะ ชื่อเสกนะคะ อาดัมนั้น เสียชีวิตตอนอายุ เก้าร้อยสามสิบ ปีนะคะ จากนั้นก็มีลูกชื่อเสก ส่วนเสกนั้นก็มีก็สิ้นอายุนะคะ หมดอายุหรือเสียชีวิตตอนอายุ เก้าร้อยสิบสอง ปีนะคะ จากนั้นก็เกิดลูกหลานมากมายนะคะ ลูกหลานมากมายจากเสกจนมาถึงยุคของโนอาห์นะคะ โนอาห์มีอายุได้ห้าร้อยปี แล้วก็มีบุตรชายชื่อแซมและฮาม และยาแฟตนะคะ สมัยโนอาห์นั้น นะคะ มนุษย์เริ่มเท่าเอมากขึ้นบนแผ่นดิน และมีบุตรหญิงบุตรชายของ อ่ามีบุตรหญิงของมนุษย์เกิดขึ้นมากมายนะคะ บุตรชายของพระเจ้าเห็นว่าบุตรหญิงของมนุษย์นั้นงามดี ก็เลือกมารับไว้เป็นเป็นภรรยานะคะ พระเจ้าเห็นดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าวิญญาณของเราจะไม่สถิตอยู่ในมนุษย์ตลอดกาล เพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนังอายุของเขาจะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี อันนี้เป็นคำตรัสของพระเจ้าพระเยโฮวาของเราในสมัยปฐมกาลนะคะ พระเจ้าทรงเห็นว่ามนุษย์ชั่วช้ามากมายบนแผ่นดินนะคะ คนทั้งโลกเสื่อมทรามในสายตาพระเนตรของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม และบรรดามนุษย์ประพฤติตนเสื่อมทรามมากบนแผ่นดิน แต่มีบุคคลหนึ่งที่พระองค์ยังทรงโปรดปรานในสายตาของพระองค์ก็คือโนอาห์นะคะ พระเจ้าจึงตรัสกับโนอาห์ว่า เราตัดสินใจแล้วว่าจะให้บรรดามนุษย์มีความพินาศเสียทีด้วยเหตุว่าโลกเต็มไปด้วยความทารุณ เพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกันกับแผ่นดินโลก เจ้าจงไปต่อนาวาด้วยไม้สนโกเฟอร์ทำเป็นห้องห้องและยาชันทั้งข้างในและข้างนอก จงต่อนาวานั้นตามแบบนี้ จากนั้นโนอาห์ก็ต่อนาวา ตาม คำสั่ง ของพระเจ้า หลังจากที่ โนอาห์ต่อนาวาเสร็จแล้ว พระเจ้าทรงตรัสแก่โนอาห์ว่าเจ้าจงเข้าไปในนาวาในนาวา หมดทั้งครัวเรือนของเจ้า เพราะในชั่วอายุคนรุ่นนี้เราจะเห็นเจ้าเป็นผู้ชอบธรรม จงเอาบรรดาสัตว์ที่สะอาดไปด้วย ทุกชนิดอย่างละเจ็ดคู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย สัตว์ที่ไม่สะอาดอย่าละทิ้งทั้งตัวผู้และตัวเมีย นกในอากาศอย่าละทิ้งทั้งตัวผู้และตัวเมีย เพื่อจะได้ช่วยชีวิตสัตว์ไว้ให้สืบพันธุ์ ทั่วแผ่นดิน เพราะว่าอีกเจ็ดวันเราจะทำให้ฝนตกบนแผ่นดิน ครั้นล่วงเลยไปเจ็ดวัน น้ำก็ท่วมแผ่นดิน ในวันนั้นเองน้ำจากบาดาลก็พุ่งขึ้น มาตามธารทุกสายและช่องฟ้าก็เปิด ฝนตกบนแผ่นดิน สี่สิบวัน สี่สิบคืน น้ำท่วมแผ่นดินตลอด สี่สิบวัน น้ำทวีขึ้น หนุนนาวาให้สูงเหนือแผ่นดิน น้ำทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน ส่วนนาวาก็ลอยขึ้นบนผิวน้ำ น้ำยิ่งทวีมากขึ้นบนแผ่นดินท่วมภูเขาสูงสุด ที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งหมด น้ำท่วมเหนือภูเขาเกินขึ้นไปอีก สิบห้าศอก บรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินคือนก สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่า กับบรรดาฝูงสัตว์เล็กๆที่อยู่บนแผ่นดิน และมนุษย์ ทั้งปวงก็ตายสิ้น บรรดาสัตว์ที่มีลมหายใจเข้าออกทางจมูก คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บน บกก็ตายสิ้น พระองค์ทรงทำลายล้างสัตว์ทั้งปวงที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินตั้งแต่มนุษย์ สัตว์และสัตว์เลื้อยคลาน ตลอดจนถึงนกในอากาศ พวกเหล่านี้ถูกทำลายล้างเสียจากโลก เหลือแต่โนอาห์และบรรดาผู้ที่อยู่กับเขาในนาวา น้ำท่วมแผ่นดินอยู่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบวัน เมื่อครบ สี่สิบวัน แล้ว โนอาห์ก็เปิดหน้าต่างที่ทำไว้ในนาวา ปล่อยกาไปตัวหนึ่ง กาก็บินไปมาจน น้ำลดแห้งจากแผ่นดิน โนอาห์ก็ปล่อยนกพิราบตัวหนึ่ง เพราะอยากรู้ว่าน้ำลดลงหมดไปจากแผ่นดินแล้วหรือยัง แต่นกพิราบนั้นไม่พบที่ที่จะจับอาศัยอยู่ได้ เพราะน้ำยังท่วมพื้นแผ่นดินอยู่ จึงบินกลับมาหาโนอาห์ที่นาวา โนอาห์จึงยื่นมือออกไปจับนกพิราบนั้นเข้ามาไว้ด้วยกันในนาวา โนอาห์คอยอยู่อีกเจ็ดวัน จึงปล่อยนกพิราบไปจากนาวาอีก ครั้นเวลาเย็นนกพิราบก็กลับมายังโนอาห์ และคาบใบมะกอกเทศเขียวสดมา โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากแผ่นดินแล้ว โนอาห์คอยอยู่อีกเจ็ดวัน จึงปล่อยนกพิราบไป นกนั้นไม่กลับมาหาโนอาห์อีกเลย เมื่อถึงวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่ง ปีที่หกร้อยเอ็ด น้ำก็แห้งจากแผ่นดิน โนอาห์เปิดหลังคาที่ปิดนาวา แลดูว่าพื้นดินแห้ง ครั้นถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่สองของแผ่นดินก็แห้งแล้ว พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่าเจ้าจงออกมาจากโนวานาวาเถิด ทั้งภรรยาของเจ้า บุตรชายของเจ้า และบุตรสะใภ้ของเจ้าด้วย จงพาสรรพสัตว์ที่มีชีวิตที่อยู่กับเจ้าทุกชนิด คือนก สัตว์ และสัตว์เลื้อยคลานให้ออกมา เพื่อจะได้เกิดพืชพันธุ์มากมายทวีขึ้นบนแผ่นดิน โนอาห์ก็ออกไปพร้อมกับบุตรภรรยาและบุตรสะใภ้ บรรดาสัตว์ที่มีชีวิตและทุกสิ่งที่เลื้อยคลาน กับบรรดานกและสัตว์ที่เลื้อยเคลื่อนไหวไปมาบนแผ่นดินก็ออกไปจากนาวาตามพันธุ์ของมัน โนอาห์สร้างแท่นบูชาพระเจ้าและเลือกเอาสัตว์และนกประเภทไม่ไม่มีมลทินบางตัวมาเผาบูชาถวายที่แท่นนั้น พระเจ้าทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้ว ทรงดำริในพระทัยว่า เราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไป แม้ว่ามนุษย์ไม่ดี ถึงเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วตั้งแต่เด็กมา เราจะไม่ประหารสิ่งทั้งหลายที่มีชีวิต เหมือนอย่างที่เราได้กระทำแล้วนั้นอีก โลกยังดำรงอยู่ตราบใดจะมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว เวลาเย็นกับเวลาร้อน ฤดูร้อนกับฤดูหนาว แม้และมีวันและคืนเรื่อยไปตราบนั้น ค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียนได้ฟังเรื่องน้ำท่วมโลก จากที่เรื่องราวที่ครูได้ พูดกล่าวไปเมื่อกี้นะคะ อาจจะสรุปได้ว่า พระเจ้าทรงรักทุกๆคนนะคะ แม้แม้บางคนที่ที่ทำชั่วไม่ดี ตอนแรกพระเจ้าก็ว่าจะล้างโลกให้หมดแต่ว่ายังมีคนชอบธรรมก็คือโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรมพระเจ้าก็ไม่อยากให้คนดี เป็นอะไรนะคะพระเจ้าก็ก็ยังให้โนอาห์ที่จะ สร้างนาวาเพื่อให้มีชีวิตรอดนะคะแต่สำหรับคนที่ ที่ยัง ไม่ละทิ้งความชั่วยังความชั่วตลอดไปพระเจ้าก็ก็ทำ ก็ไม่ให้อยู่ด้วยนะคะไม่ให้อยู่ด้วยคือไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเส้นทางของพระเจ้านะคะก็ก็เหมือนกับกับเรานะคะเหมือนกับเราถ้าเราทำดีพระเจ้าก็จะคุ้มครองดูแลนะคะแม้สิ่งชั่วร้ายจะมาถึงพระเจ้าก็จะหาสิ่งที่คุ้มครองให้เหมือนโนอาห์พระเจ้าก็ก็มาให้น้ำท่วมก็ให้สร้างนาวาขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตรอดแต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในความชอบธรรมหรืออยู่ในทางของพระเจ้าก็จะอยู่อย่างเช่นนั้นคือน้ำท่วมโลกก็คือเสียชีวิตไปแต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วคนที่ไม่อยู่ในทางของพระเจ้าก็จะมีความเดือดร้อนร้อนเนื้อร้อนใจนะคะจะไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิตหาสันติสุขไม่ได้เพราะฉะนั้น จากเรื่องน้ำท่วมโลกนี้ก็สามารถสรุปได้ว่า สิ่งใดก็ช่างที่ไม่ใช่ความชอบธรรมไม่ได้อยู่เส้นทางของพระเจ้า การเป็นอยู่ชีวิตของเราก็จะลำบากยากเข็ญจะไม่สุขสบายแล้วก็ พระเจ้าก็ไม่สามารถอวยพระพรได้ทั้งๆที่พระเจ้าอยากจะอวยพระพรแต่พระพระเจ้าไม่สามารถเข้าไปอวยพระพรให้เราได้เพราะว่าเรายังมีความบาปอยู่พระเจ้าเข้าไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมีชีวิตที่สันติสุขนะคะขอให้เป็นคนชอบธรรมและอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าการสอนพระคัมภีร์วันนี้ครูก็ขอให้ผู้ฟังมีสันติสุขในการเรียนพระคัมภีร์วันในวันนี้นะคะขอให้พบแต่สันติสุขสวัสดีค่ะ